สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เราก็ โอ้ย เจอเห็ดเหลืองทุกคน หนึ่งดอก สวยสวย เพื่อนไปไวมาก เพื่อนไปไวมากๆ เลย แต่เราจะหาเห็ด เห็ดก่อนะคะทุกคน เราเน้น ดูสิ มันบานหมดแล้วทุกคน ดู นางเดินไปไหนวะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บ นี่ ดูสิ มันบานนะทุกคน เราไม่เอาดอกมันบาน เราจะเอาแต่ดอกจูมจูม นี่ โอ้โห ไปไหนละ เดินไปไหนละนาง นางเดินไปไหนละ เดินไวๆ มันจิได้เห็ดกินบ่ ดูทุกคน เห็ดหน้าแหล่หน้าอิดเนี่ย เห็นบ่ มันโตหมดแล้ว นู่นนางเดินอยู่นะ เขารู้แหล่งเห็ดเหลือง เขาก็จะวิ่งไปเอาแต่เห็ดเหลืองนะคะทุกคน แต่เราไม่เอาเห็ดเหลือง ถ้าเจอก็เอา มีบ่ หาเห็ดไปแกงดีกว่า ไม่หาเห็ดอย่างอื่นนะจ๊ะ ดู เนี่ย เห็นไหม ได้พอแกงแล้วเนี่ย วิ่งหาแต่เห็ดเหลืองนั่นแหละ ค่อยไม่วิ่งเด้อ มีบ่ มีบ่ โอ้ เห็ดผึ้งก็บานหมดแล้ว มีบ่ เหรอ ได้ดอกเดียว เราได้ดอกหนึ่งสวยๆ ดูป่าดิทุกคน นู่นเดินลงมาจากทางนู่น เข้าป่า ทางไหน ไส ห่วย ยิ่งลงมา นางเจอเห็ดเหลือง เธอหาเห็ดเหลือง เราหาเห็ดอันนี้ อู้ ในเม มีแต่ดอกงามๆ เห็ดเหลือง เดี๋ยวเราเอาดอกเห็ดอันนี้ ลงมาไหม ก็รู้แล้วว่าเข้าป่า โอ้โห โอ้ ดูสิทุกคน
มันงามมากเลยเพื่อนเนี่ย มันไหลลงมาตามทางน้ำเลยเพื่อน
โอ้ย ซิทดาวน์ก่อนเด้อค่ะ เก็บเห็ดเด้อพี่น้อง เนี่ย เนี่ย โอ้ย กำลังน่าแกงเนาะ ดอกบานมันก็มีแล้ว ดอกที่มันแก่อะ เนี่ยกำลังน่ากินนะทุกคน
อุ้มกันมาตอนนั้นนี่
ก็บอกแล้วเอามา ไม่ให้มันอยู่กับพ่อมัน
คนขับรถไปรับก็ได้นะ
ลูกเต้าเด้าดา <laughs> ลูกน้อยก็แบบสั้นแหละ นางเจอ เออ ผู้ข้างล่างผู้เหลืองเออเซอร์ไอเซ่ อู้ เห็ด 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 ค่อยละ ดูเด้ บานหมดแล้ว เห็ดดิน เห็ดกอ โอ้โห เห็ดป่านี่มันกำลังเกิดนี่แม่ เนี่ยทุกคน เห็ดกำลังเกิด ดูเด้ดอกเห็ดทุกคน สวยไหมทุกคน ดูดอก โอ้ย จะลายหูลายตาหน่อยเด้อทุกคน โอ้ย เห็ด เห็ด ดูสิ เห็ดเยอะมาก เห็ดป่านี่มีแต่ขาใหญ่ๆ เด้ทุกคน ดูมันแห้งเนาะ ฝนตก ฝนไม่ตก โอ้ อันแก่ไม่ต้องเอาหรอก ไว้เป็นเชื้อ ไว้เป็นเชื้อปีหน้า ดูทุกคน เห็ดเหลือง ดูดอกนี้สิ ดูดอกนี้สิทุกคน ดู ทุกคน ทุกคน มันสวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดู ดูดิ เป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ นี่ นี่ หลายขนาดนี่ ดูสิทุกคน เห็ดสวยมาก เนี่ยจะให้ดู โอ้ย แตก นี่มาจะเย็นแล้ว โอ้ย ลมแรงแรงวัน ดูสิทุกคน ดอกสวยสวย ดูสิ สวย ดู งามขนาดเลย ดูเป็นจุ่มอยู่ ดูทุกคน ดู ทุกคน งามคักแท้ ดูดิ โอ้ ทุกคน ป่านี่สุดยอด โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะ บ๊ายบาย